รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ช่วงเวลาของรักภาษาไทยนะคะหลายๆคนรอคอย อยากจะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ท่านอาจารย์เปิ้ลเอามาฝากกัน ตอนนี้ไม่ต้องรอนานแล้วล่ะค่ะ ท่านอาจารย์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าช่วงวันแม่ที่ผ่านมานี่ตาแบบว่าจับผิดคนอื่นตลอดเลยค่ะ
ทำไมอย่างนั้น
ใช่ทอทหารหรือว่าโทนามณโฑ <laughs> อย่างนี้เลย
ใช่ไหมคะ ต้องคอยดูพี่นิตา
<laughs> ไม่แต่มันกลายเป็นว่าเราชินตากับตัวนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเข้าใจว่าเป็นคำที่ถูกต้อง พออาจารย์เปิ้ลบอกปุ๊บอ๋อเขานี่สังเกตเลย
ก็
อันนี้ผิดนะคะ
ดูความหมายไว้
อืม
ดูความหมายไว้นะคะ เราก็จะอ๋อโอเค ต้องมีความหมายว่ามีอายุยืนนะ ต้องใช้ทอทหารนะ
มีที่มาที่ไปเนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้กันตลอดๆนะคะ ทุกสัปดาห์ที่ได้เจอกับท่านอาจารย์เปิ้ลนะคะ แล้วสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อคะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องของเวลาค่ะพี่นิตา เวลาสำคัญไหมคะ
สำคัญมาก
อย่างพี่นิตาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากทีเดียว
ตรงตามเวลาค่ะ
เนาะ
<laughs> มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องของเวลามันเป็นอะไรที่มันผ่านไปเร็วโดยที่โอ้ผ่านไปขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งอย่างถ้าเป็นอาชีพของการเป็นนักจัดรายการมันก็จะมีเวลาตอนนี้ต้องเปิดสปอตโฆษณาตรงนี้ต้องเปิดเพลงอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบสถานีทั่วๆไปนะคะมันก็จะมีความเป็นเวลามาเป็นตัวกำหนดต้องตรงต่อเวลา
ใช่ วันนี้ก็เลยอยากมาชวนพูดคุยเรื่องของเวลา เพราะว่าเวลาเนี่ยมันสัมพันธ์กับชีวิตของเราของคนในสังคมเราเนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องของคำบอกเวลาในภาษาไทยภาคกลางของเราเนี่ยค่ะพี่นิตา
ค่ะ
ด้วยความที่เวลาอยู่กับเราตลอดเนาะนะคะ เราใช้เวลาในทุกๆช่วงกิจกรรม ทุกกิจกรรมที่เราทำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะสะท้อนสิ่งต่างๆในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยค่ะค่อนข้างมากเลยค่ะอย่างเช่นสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะคะ
ค่ะ อืม
มันก็จะมีคำที่บอกเวลาเนี่ยค่ะพี่นิตาอย่างเช่นเราไม่ได้พูดถึงแค่คนไทยสมัยนี้นะ ไม่ได้สมัยใหม่อย่างเดียวนะ
ค่ะ
ย้อนไปถึงในอดีตด้วยนะ ว่าวิถีชีวิตของเราใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ยค่ะ เรามองเวลาหรือว่าดูเวลาจากการสังเกต ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวพวกนี้พี่นิตา แล้วมันจะมีคำที่บ่งบอกคำที่เกี่ยวกับเวลาเนี่ยมีเยอะมากบางทีเราแทบนึกไม่ถึงเลยว่าอ๋อมันมีคำเกี่ยวกับเวลาคำนี้ด้วยหรอนะคะ
อื
อย่างเช่น
ม
แค่ดวงอาทิตย์อย่างเดียวพี่นิตาดูดวงอาทิตย์อย่างเดียวนะ มีตั้งแต่เช้าสายเที่ยงบ่ายนะคะ เช้าเนี่ยก็จะมีคำว่าอะไรตะวันขึ้น แสงเงินแสงทองเห็นปะแสงขาวเรื่อยๆแบบเป็นสีเงินสีทอง
ค่ะ
เวลาที่แบบพระอาทิตย์ใกล้กำลังจะขึ้น อาทิตย์อุทัย
ใช่ได้ยิน
ก็เป็นอีกคำหนึ่งนี่ตอนเช้านะ
ค่ะ
พอสายมีตะวันสองก้น
<laughs>
สว่างมาละเจิดจ้าละใช่ปะ
ค่ะ
แสงส่องมาเป็นลำเพราะแสงอาทิตย์เริ่มที่จะแบบว่าแผ่แสงใช่ไหมคะแบบว่ายาวและออกมาเป็นลำเลยสาดไปทั่วเลยนะคะพอเที่ยงก็ตะวันตรงหัว
อืม ค่ะ
พอบ่ายก็มีตะวันเบี่ยงหัว
อืม
ตะวันอ้อมข้าวแดดร่มลมตกในพวกนี้คือคำที่บอกเกี่ยวกับเวลาหมดเลยแล้วเราก็สังเกตจากดวงอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพี่นิตาพอนึกออกเนาะพอเป็นเวลาเย็นค่ำก็จะมีพระอาทิตย์ตกดินตะวันลับฟ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เป็นเพลง
เนาะ
อืม
ใช่นะคะรวมไปถึงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยก็จะมีคำว่ากลางคืนใช่ไหมคะ
อืม
ตะวันหมุนเวียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้คือสังเกตจากดวงอาทิตย์
อือ ค่ะ
ทีนี้ถ้าลองไปตอนกลางคืนบ้างไปดูนะคะเวลาที่เราสังเกตจากดวงจันทร์นะก็จะมีเดือนขึ้นนะเดือนเพ็ญใช่ไหมคะวันที่พระจันทร์เต็มดวงจันทร์ดับข้างขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้างขึ้นข้างแรมนี่เราก็สังเกตจากดวงจันทร์นะคะ
อืม
นอกจากดวงจันทร์แล้วยังมีดวงดาวบอกเวลาได้นะอย่างเช่นดาวประกายพฤกษ์ขึ้นเนี่ยเวลาไหนคะพี่นิตา
ค่ะ เหมือนประมาณแบบทุ่ม 2 ทุ่ม อะไรงี้ไหมคะ?
เช้าเช้า
อ้าว เช้าเหรอคะ?
ดาวประกายพฤกษ์เนี่ยจะเป็นเช้าถ้าเป็นทุ่มหนึ่งจะเป็นดาวไถ
อ๋อค่ะ
อันเนี้ยเวลาที่คนโบราณเขาสังเกตดวงดาวเนาะดาวประกายพฤกษ์ขึ้นเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณเช้ามืดตี 5ค่ะแต่ถ้าดาวไถขึ้นน่ะจะเป็นช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
ดาวจระเข้เอาหัวขึ้นนี่ก็ทุ่มหนึ่งเนี่ยคนที่เขาชอบดูดาวเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเวลาไหนดาวไหนขึ้นเราก็เอาไปเปรียบเทียบกับเวลาเพราะว่าคนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีนาฬิกาพี่ตา เขาก็ดูพระอาทิตย์พระจันทร์ดูดวงดาวไงว่าเป็นเวลาไหนนะคะมีดาวลูกไก่ขึ้นก็เป็นช่วงหัวค่ำประมาณเนี้ยนะคะนอกจากนั้นก็ยังดูท้องฟ้าก้อนเมฆได้ด้วยนะบอกเวลาได้ด้วยนะ
ค่ะ อืม ได้เหรอคะ?
อย่างเช่นอุกาฟ้าเหลืองเนี่ย
อ๋อ
ช่วงเวลาที่แบบลมแรงท้องฟ้าเป็นสีแดงส้ม ในช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะเขาก็จะมองว่าเหมือนกับแบบจะเกิดพายุใหญ่หรือเปล่านะคะหรือฟ้าหลัวฟ้าหลัวนี่เราก็ยังใช้อยู่เนาะฟ้ามืดมืดครึ้มไม่มีแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช้อยู่ ค่ะ
อันนี้ก็คือดูท้องฟ้าเนาะแล้วก็จะมีคำบอกเวลาที่สังเกตจากพืชพันธุ์ทั้งหลายตามลักษณะของคนไทยที่แบบว่าเป็นเมืองเกษตรกรรมใช่ป่ะอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยหน้านา
ค่ะ อืม
ช่วงข้าวตั้งท้องก็คือข้าวกำลังจะออกรวงเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ
อ้อยอย่างเงี้ยช่วงอ้อยออกดอกอ้อยออกดอกเขาก็จะออกประมาณเดือนตุลาถึงปลายมกราคมอันเนี้ยเราดูจากพืชพันธุ์เราก็จะบอกได้ว่าช่วงเวลานั้นนะมันเป็นช่วงเดือนไหนของปีอย่างเงี้ยค่ะหรือหน้ามะม่วง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณเดือนมีนาถึงพฤษภานี้หน้ามะม่วงใช่ไหมคะ
คือตอนเนี้ยเกษตรกรเขาวิวัฒนาการไปไกล มาก จนตอนนี้รู้สึกว่ามีมะม่วงกินทั้งปี <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ค่ะคือถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยก็ความก้าวหน้าทางเกษตรกรรมเราก็ล้ำละไปไกลใช่ไหมคะแต่ถ้าในอดีตเนี่ยอันนี้เรากำลังมองถึงแบบ
ค่ะ มันจะเป็นแบบช่วงเวลาจริง ๆอืม
คำบอกเวลาเนี่ยบางทีมันดูจากผลหมากรากไม้ที่เราปลูกอะหน้ามะปรางก็คือช่วงเดือนมีนาเนาะหน้ามะไฟช่วงเมษาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือลักษณะของการดูพืชพันธุ์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
หรือแม้แต่การดูกระแสน้ำนี่ก็ได้นะอย่างเวลา
น้ำขึ้นน้ำลง อืม
ใช่น้ำขึ้นน้ำลงน้ำเกิดน้ำเกิดคือเวลาที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดอย่างเงี้ยค่ะน้ำตายก็คือน้ำทะเลขึ้นและลงน้อยที่สุดอย่างเงี้ยก็ว่าเวลาน้ำขึ้นเวลาน้ำลงเวลาน้ำเกิดเวลาน้ำตายถ้าเกิดบ้านเราอยู่ริมน้ำก็จะมีคำบอกเวลาที่เกี่ยวกับกระแสน้ำด้วยนะคะหรือแม้แต่กระแสลมลมว่าว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ลมว่าวมาช่วงไหนก็ช่วงตุลาช่วงหน้าหนาวอะค่ะลมืว่าวเนาะลมหนาวนี่ก็หน้าหนาวใช่ไหมคะแล้วก็จะมีลมเชิงลมเชิงก็คือลมที่พัดออกจากฝั่งสู่ทะเลนะเป็นต้น
อ ม ค่ะ อ
นะคะอันนี้ก็คือคำบอกเวลาที่สังเกตจากกระแสลม
ืม ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นเราอาจจะดูพฤติกรรมของคนและสัตว์ก็ได้นะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าบ้านใกล้วัดเนี่ยจะสังเกตได้ยินเสียงอะไรพระจะตีระฆังตอนตีสี่เคาะระฆังตีสี่ใช่ปะตีสี่ตีห้าเนี่ยเราเรียกว่าเวลาพระตีกลอง
อา ค่ะ อืม
หรือตีระฆังใช่ไหมคะถ้าเพล
ค่ะ
ก็11 โมง
ก็ตีกลองเพลอืม
เนี่ยประมาณนี้นะคะถ้าเป็นสัตว์ไก่อย่างเงี้ยไก่ขันยามไก่ขันแต่เช้าเลยตีสี่ตีห้าเนี่ยขันและใช่ไหมคะนกนกร้อง
เอกเอ๊กเอ <chuckles> ค่ะ อืม
กาเหว่าร้องนี่ก็เช้าหมดแต่ถ้าเป็นนกกาบินกลับรังอันนี้
เย็น
เย็น
อืม
ใช่ไหมคะหน้าเหยี่ยวอพยพก็เป็นช่วงกันยาถึงพฤศจิกายนอันนี้เป็นคำบอกเวลาที่ใช้จริงนะพี่นิตา
โอ้ ค่ะ
บทความนี้ค่ะเป็นของอาจารย์มิ่งมิตรศรีประสิทธิ์ท่านได้รวบรวมเอาไว้แล้วท่านก็แบบได้สัมภาษณ์แบบคนที่ใช้คำบอกเวลาเนี่ยค่ะที่อยู่ในถิ่นภาคกลางเนาะเฉพาะจังหวัดในภาคกลางนะคะก็จะมีต่างจังหวัดด้วยที่อยู่ในภาคกลางของเรานะคะนอกจากมีไก่มีนกแล้วมีจักจั่นด้วยนะจักจั่นร้องนี่คือตีสามถึงตีห้านะพี่นิตาใช่แล้วก็ปลานะคะหน้าปลาเปิดอย่างนี้หน้าปลาทวงไข่ที่อัมพวา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ๆ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็จะมีระบบตัวเลขอันนี้เราน่าจะรู้จักเนาะตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ10 โมงเช้า7 โมงเช้าในพวกนี้นะคะ1
ค่ะ
ทุ่มพอค่ำหน่อยแล้วก็เป็นทุ่มและทุ่ม 2 ทุ่ม3
อืม
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการบอกเวลาที่เป็นตัวเลขนะที่เราใช้คุ้นเคยกันดีเวลาชาวต่างชาติมาเรียนงงนะ
ค่ะ <chuckles> อะไรกันเยอะแยะ <chuckles>
ใช่ พอเที่ยงเสร็จมีทั้งเที่ยงวันเที่ยงคืนดูด้วยท้องฟ้ามืดท้องฟ้าสว่างใช่ป่ะบ่ายโมงพอบ่ายเป็นบ่ายโมงเว้ยพอกลางคืนเข็มชี้ตรงนี้มันติ๊กตีหนึ่ง <laughs> มาสองยามเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนเที่ยงวันสองยามสองยามคือเที่ยงคืนเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ใช่ ๆ อืม
ใช่ไหมคะคือเวลาที่เราสอนนะเราก็จะต้องสอนแบบตามหลักตัวเลขด้วยว่าเนี่ยกี่นาฬิกาอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะตามแบบสากลแต่ก็ต้องสอนแบบไทยด้วยว่าคนไทยเรียกแบบนี้นะลูก6 โมงทุ่มหนึ่ง2
ใช่ อืม ค่ะ
ทุ่ม3 ทุ่ม5 ทุ่มสองยามตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า6
อืม
โมง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพอเราใช้เป็นภาษาพูดเดี๋ยวมันก็จะชินเอง
ใช่ กำลังคิดอยู่ว่าบางคนก็ไม่ได้เรียนมา แต่ว่าเหมือนใช้ต่อ ๆ กันมาในครอบครัว แต่ละรุ่น แต่ละรุ่นมา มันก็เป็นภาษาที่ส่งต่ออะค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของคำบอกเวลาที่เป็นแนวคิดของเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตนะก็หลายคำนะพี่นิตาอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าอดีตเราก็จะมีคำว่าเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อวันซืนใช่ป่ะถ้าเป็นปัจจุบันก็วันนี้
ค่ะ ค่ะ
อนาคตก็พรุ่งนี้
ค่ะ
มะรืนมะเรื่อง
<chuckles> อันเนี้ยเยอะมาก
นะ
มะเยอะเยอะมาก
ใช่ไหมคะอันนี้วันนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นเดือนเดือนที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วมาเดือนก่อนอันนี้คืออดีตพอเป็นปัจจุบันก็เดือนนี้
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมอนาคตก็เดือนหน้า
เดือนหน้าอืม
เดือนหน้านู้นเดือนถัดไป
อื ม <chuckles>
อันนี้บอกเดือนถ้าบอกปีในอดีตก็ปีก่อนปีที่แล้วปีกลายปีที่ผ่านมาถ้าเป็นคนโบราณเขาจะใช้คำนี้ปีกลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะปัจจุบันก็ปีนี้อนาคตก็ปีหน้าปีหน้านู้นปีถัดไปอันนี้ก็บอกเวลาวันเดือนปีเลยนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของจุดเริ่มต้นกับจุดปลายด้วยนะเช้าเนี่ยหัววันนะต้นเดือนต้นปีนะมีคำว่าต้นมีคำว่าเช้า
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม อื ม
กลางวันกลางเดือนกลางปี
ค่ะ
เย็นท้ายวันปลายเดือนปลายปีอันนี้ก็เป็นลักษณะของคำบอกเวลาที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ยังมีคำที่บอกตามข้างขึ้นข้างแรมด้วยนะ
ค่ะ
ขึ้น1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำไปจนถึง 15ค่ำใช่ป่ะแล้วก็ดูตามดวงจันทร์แรมแล้วก็ถัดจากขึ้นเสร็จก็เข้ามาเป็นแรมใช่ไหมคะไปจนถึงแรม15ค่ำพอเดือนเดือนตอนนี้เราใช้เป็นปัจจุบันก็มกราคมถึงธันวาคมใช่ไหมคะแต่ถ้าในอดีตเขาจะบอกว่าเดือนแรกคือเดือนอ้ายเดือนอ้ายเดือนธันวาคม
ใช่ ค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วก็เดือนยี่ก็เป็นมกราคมแล้วก็ไล่ไปจนถึงเดือน12ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองแล้วก็ยังมีคำบอกปีนะชวด
อืม ค่ะ
ฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลพวกนี้นี่ก็เป็นลักษณะของ คำบอกเวลาในภาษาไทยของเราซึ่งเดี๋ยวจะมีต่ออาทิตย์หน้าค่ะพี่นิตา
ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคำบอกเวลา
ใช่อันนี้คือที่เราใช้จริงนี่เฉพาะภาคกลางนะพี่นิตายังไม่ได้พูดถึงภาคอื่น
ค่ะ โอ้โฮ
ภาคอื่นมีอีก
<chuckles> ค่ะ ได้เลย ก็เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้ามาเรียนรู้กันต่อนะคะ จริง ๆ มันก็เป็นคำที่เราใช้กันมาแบบใกล้ ๆ ตัวเนี่ยแหละ แต่บางทีบางคำมันอาจจะห่างหายไปโดยยุคสมัยของคนปัจจุบัน ไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าเป็นคนโบราณที่ท่านอาจารย์เปิ้ลบอกปีกลาย อะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจปีกลายคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย
เด็ก
อืม
ยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้นะคะแต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมพี่นิตาถามว่าคำเหล่านี้เรามีใช้อะมันคือสะท้อนความเป็นอยู่ของคนไทยในอดีตไงที่เรามีความใกล้ชิดกับธรรมชาติเนาะเราเป็นสังคมเกษตรกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารใช่ไหมคะเกี่ยวกับศาสตร์เนาะเกี่ยวกับพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยที่เกี่ยวกับเวลานั่นเองและเดี๋ยวเราฟังเรื่องของเวลาในสัปดาห์หน้ากันต่อนะคะ
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะมา ประชาสัมพันธ์นะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะตอนนี้เนี่ยเปิดเทอมมาแล้วได้สักประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะตอนนี้น้องๆปีหนึ่งรวมถึงพี่ๆเนี่ยก็เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยกันแล้วนะคะเปิดแบบออนไซต์แล้วนะคะก็ได้บรรยากาศเดิมๆกลับมานะคะพี่ๆน้องๆก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างตอนนี้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็กำลังจะมีกิจกรรมปฐมนิเทศแล้วก็ไหว้ครูนะคะหลังจากเราผ่านช่วงวันหยุดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำกิจกรรมกันน้องๆก็คึกคักพี่ๆก็รวบรวมน้องๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดกิจกรรมกันอย่างในวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมนะคะในเรื่องของวันปฐมนิเทศด้วยนะคะแล้วก็จะมีวันไหว้ครูตามมาด้วยค่ะส่วนกิจกรรมอื่นๆของพี่ๆปีอื่นๆนะคะเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวในเรื่องของการจัดกีฬานะคะกิจกรรมต่างๆซึ่งที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยก็จะจัดกิจกรรมให้กับนักศึกษาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะรวมถึงการดูแลในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะการหาที่ฝึกงานการส่งนักศึกษาไปฝึกงานในหน่วยงานที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็น้องๆก็จะได้มีโอกาสในการทำงานด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยากจะแนะนำน้องๆนะคะให้มาเรียนก็ให้นึกถึงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ
นี่แหละค่ะต้องมาเรียนรู้กันเป็นประจำกับช่วงเวลาของรักภาษาไทยนะคะวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี